วันนี้จะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องหญิงรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ ครั้งหนึ่งนั้นมีหญิงสาวตัวน้อยๆคนหนึ่ง ชื่อว่าซาร่าเธอเป็นหญิงสาวที่บอบบางและแสนดี เธอทำงานรับใช้ให้กับนางแม่มดใจร้ายที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตแสนจะร้ายกาจที่สุด นางมีชื่อว่า เมอร์ลิน หล่อนมักจะใช้ซาร่าอยู่ทุกๆวัน
นี่นางซาร่าเธอปัดกวาดเช็ดถูฉีดน้ำที่ห้องใต้ดินให้เรียบร้อยด้วยนะเข้าใจไหมนางซาร่า
ค่ะ ซาร่ายืนก้มหน้าด้วยสีหน้าที่น่าสงสาร แต่แล้วเธอก็เดินลงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อทำความสะอาด แม้เธอจะต้องเหนื่อยเพียงใด แต่เธอก็ยินดีกับงานที่เธอได้รับมอบหมาย ปราสาทแห่งนี้ เป็นบ้านของฉัน แม้ต้องเหนื่อยเพียงใดฉันจะทำด้วยใจ ที่มุ่งมั่น และซื่อสัตย์ในสิ่งที่ฉันมี ลาลาลา ลา ลาลา ลา ขณะที่เธอทำความสะอาดอยู่นั้น มีแมวตัวน้อยตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาหาเธอ แล้วร้องด้วยน้ำเสียงที่น่าสงสาร โธ่เจ้าแมวน้อย เจ้าคงหิวมากเลยสินะงั้นเจ้ารอข้าตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปหาอาหารให้เจ้ากินเอง แมวน้อย หิวโหย รอตรงนี้ก่อนนะ ฉันจะไป หาเธอ ในเธอ นั้นดี เมื่อเธอทำความสะอาดเสร็จแล้ว เธอก็เดินไปที่สวนหลังปราสาทเพื่อไปเก็บผลไม้มากินประทังความหิวของเธอ อุ๊ยผลไม้เยอะจังเลยอะสตรอเบอร์ เยอะมากเลยอ่ะ อุ๊ยอันนี้น่ากิน ขณะที่เธอเดินอยู่นั้นมีกาตัวหนึ่งบินเข้ามาขโมยแอปเปิลของเธอไป หยุดนะเจ้าอีกา เอาแอปเปิลฉันคืนมานะ
ไม่ได้หรอก ข้าหิวมากเลยรู้ไหม ข้าบอกอาหารมาหลายวันแล้ว ข้าขอเถอะนะ
ไม่ได้นะเจ้าอีกา เจ้ารู้ไหมกว่าข้าจะเก็บได้เนี่ยข้าเหนื่อยแค่ไหน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะเจ้าอีกา
ก็ข้าหิวนี่นะให้ข้าทำไงล่ะ
แต่เจ้ารู้ไหม ทำเนี่ยจะส่งผลถึงลูกเจ้าเลยนะเจ้าอีกา เจ้าทำแบบนี้แล้วลูกเจ้าจะไว้ที่ไหนเจ้าอีกาฮะต้องคิดบ้างสิ เมื่ออีกาคิดได้ จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ข้าขอโทษนะแม่หญิง ต่อไปนี้ข้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะ นี่นะเธอแอปเปิลนี้ไปเอาไปให้ลูกของเธอแล้วกันนะเจ้าอีกา
ขอบคุณมากเลยนะแม่หญิง ข้าจะไม่ลืมบุญคุณท่านอีกเลย
อีกาก็บินจากไป ทันใดนั้นเองนางแม่นกใจร้ายก็เดินเข้ามา เห็นซาร่ากำลังเก็บผลไม้อยู่
นี่นางสาว ทำอะไรเนี่ยแอบเดินเล่นแถวนี้เหรอ
เปล่าค่ะ หนูแค่หิว หนูเลยมาเก็บแอปเปิ้ลกิน
แหม เก็บแอปเปิ้ลนั่นเหรอ จำให้ดีนะสาว ต่อไปนี้แกห้ามมาที่นี่อีกจำไว้
โอ๊ย ทำไมนะ ทำไมชีวิตฉันต้องเจออะไรอย่างนี้ด้วย ฉันผิดอะไร ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นมาจากสวรรค์พูดว่า
ไม่เป็นไรนะซาร่า เจ้าจงหมั่นทำความดีของเจ้าต่อไปเถิด ความดีของเจ้านั่นแหละจะนำพาเจ้าให้หลุดพ้นจากความทุกข์นี้เอง
เมื่อซาร่าคิดได้ เธอจึงทำงานของเธอต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง เธอเดินออกไปกลางป่า เพื่อไปหา มาทำเป็นกับข้าวมาให้แม่นกใจร้ายของเธอกิน อุ๊ยกะหล่ำปีผลไม้น่ากินจังเลย แม่น่าจะชอบแน่เลย เอาไปให้แม่กินดีกว่า เมื่อเธอได้ผลไม้ที่เธอต้องการแล้ว เธอก็เดินต่อไป อากาศดีเหลือเกินเนาะ นกน้อ อยไป ใน ที่แสนไกล และฉัน จะก้าวไป สู่จุดหมายที่ฉันมี เมื่อเธอได้ผักแล้วเธอจึงเดินกลับไปที่ปราสาท ขณะที่เธอเดินอยู่นั้นทันใดนั้นเองนางแม่มดใจร้ายก็ยืนดักรอเธออยู่
นี่นางซาร่า แกไปไหนมายะ ไปไหนมาขอโทษสิ
หนูไปหาผักมาทำกับข้าวให้แม่กินค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วไป ฉันไปละ
ซาร่าจึงเดินเข้าไปทำกับข้าวตามหน้าที่ของเธอ แม้เธอจะต้องเหนื่อยเพียงใด แต่เธอก็ยินดีกับงานที่เธอได้รับมอบหมาย ขณะที่เธอกำลังทำกับข้าวอยู่นั้น มีสารจากเจ้าเมืองมาสู่ปราสาทของเธอ
มีคนอยู่ไหมครับ สารจากเจ้าเมืองมาครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะ
สองผู้ใด มีสร้อยสามเหลี่ยมสีชมพูให้เข้าเฝ้าเจ้าชาย
สร้อยอะไรอ่ะ อุ๊ยเหมือนสร้อยเราเลย เมื่อซาร่าทราบจึงตัดสินใจรอเมอรีกลับมาที่ปราสาทแห่งนี้เพื่อขออนุญาตเมอรีไปเข้าเฝ้าเจ้าชาย เมื่อเมอรีกลับมาแล้วซาร่าจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้เมอรีฟัง เมอรีได้ฟังจึงคิดอุบายว่า
แกคงมีผลประโยชน์กับฉันสินะ ฉันอนุญาตให้แกไปดีกว่า
เมอรีจึงอนุญาตให้ซาร่าได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าชาย ซาร่าจึงเดินทางไปเข้าเฝ้าเจ้าชายแล้วได้ทราบเรื่องราวทั้งหมด เจ้าชายเล่าเรื่องให้ซาร่าฟัง ซาร่าดีใจมากที่ตนเองเป็นน้องสาวของเจ้าชาย เจ้าชายจึงรับซาร่าเข้ามาอยู่ในวัง
พี่ดีใจมากเลยนะน้อง เข้ามาอยู่ในวังกับพี่นะ
เมื่อซาร่าเข้ามาอยู่ในวังแล้ว เธอก็เปลี่ยนรูปร่างของเธอใหม่ เธอสวยและอลังการมาก เมื่อแม่มดทราบข่าวขึ้น จึงร่ายเวทมนต์ใส่เมือง
นางซาร่านางเรื่องทรยศ แกฟังให้ดีนะต่อไปเนี้ยแกต้องตายกับพี่ชายของแก
โธ่ ไม่นะ เจ้าชายจึงออกมาต่อสู้กับแม่มดอย่างดุเดือด เจ้าชายหยิบคันธนูขึ้นมาเพื่อจะยิงแม่มด ทันใดนั้นเองซาร่าจึงเข้ามา หยุดนะท่านพี่อย่าทำแม่หนูเลย หนูสงสารเขา เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิดอย่าทำเขาเลยนะเห็นแก่หนูเถอะนะท่านพี่
พี่เห็นแก่เจ้าล่ะซาร่า
เมื่อแม่มดได้ฟังจึงคิดได้ว่าทำไมซาร่าถึงต้องปกป้องหล่อนขนาดนี้ทั้งๆที่หล่อนก็รักกับซาร่ามาตลอด เมื่อนางคิดได้จึงตัดสินใจหนีออกไปจากเมืองเองโดยปริยาย และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตรู้ผิดชอบคิดประกอบจิตใจไม่คลายหนีความซื่อตรงตั้งอยู่ในความภักดีพาเรานี้รอดตายในทุกเอ่ยขอจบนิทานคุณธรรมเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ